สวัสดีครับ ครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาอยู่ในช่อง YouTube หรือมาติดตาม ช่อง YouTube คนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel นะครับ ครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้าน มังกรเจริญยนต์ สาขาเมืองเลยครับ มังกรเจริญยนต์สาขาเมืองเลยนี้ ตั้งอยู่ที่ ตัวเมืองเลยครับก่อนเข้า เมืองเลย นะครับ จุดสังเกตลูกค้าท่านใดที่จะมาที่ร้านมังกร นี้นะครับ ร้านมังกรนี้จะอยู่ตรงข้ามกับศูนย์ มาสด้าหรือโชว์รูมมาสด้าอยู่ซ้ายมือครับ ก่อนถึงปั๊มปตท.ขวามือถ้าหันหน้าเข้า ในเมืองนะครับเพราะตอนนี้สมมุติว่าเราเดินรถมาจาก ตัวสนามบินอยู่ซ้ายมือก็อีกไม่เกินกิโลหนึ่งก็อยู่ขวามือเลย นะครับให้สังเกตตรงศูนย์คูโบต้าและมาสด้า ร้านมังกรก็อยู่ตรงข้ามกับโตโยต้าเลยครับที่เรามองเห็นนี่เลย ครับ ตรงไปก็เป็นศูนย์ฟอร์ดอยู่ขวามือแล้วก็ ปั๊มมันปตท.นะครับ ครับก่อนอื่นเลยก็คือร้านมังกรของเรานี้คนเมืองหนาวมาโปรโมทให้กับทางเฮียมังกรเลยนะครับ เป็นร้านมังกรเจริญยนต์นะครับรับซื้อแลกเปลี่ยนรถยนต์นะครับ เป็นรถ6ล้อรถกระบะรถเก๋งอะไรก็ คือติดต่อได้ที่นี่ครับ เกี่ยวกับ จะซื้อจะแลกจะเปลี่ยนเนาะครับเนาะเปลี่ยนไฟแนนซ์รีเทิร์น ได้ทุกอย่างแล้วก็จะมีบริการ ส่วนมากเลยก็จะเป็น6ล้อ6ล้อกลาง6ล้อใหญ่ นะครับเป็นคอกเกษตร วันนี้คนเมืองหนาวมาโปรโมทให้เลย นะครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาหน้างานหรือตามหมานได้เลยณร้านมังกรเจริญยนต์ ครับของฝากจากตาหมานนะครับ คอนเซปต์ทางร้านบอกว่าเกลียดคนโกหก ครับผม เกลียดคนโกหกว่างั้นโอเคครับผมต่อไปนี้เราก็จะไปดูเลยว่าที่ร้านมังกรตอนนี้มีอะไรบ้างคนเมืองหนาวก็ฝากด้วยนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจที่จะเข้ามาบริการหรือจะ สอบถามว่าที่นี่มีรถอะไรบ้างก็โทรมาหาคนเมืองหนาวก็ได้จะมีเบอร์ใต้เม้นใต้คลิป
ผมสมานเมืองเลยกับหนุ่มเมืองหนาวครับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้
หรือจะติดต่อทางตาหมานโดยตรงเลยก็ได้นี่ครับรถก็เป็นแบบนี้
มีรถหกล้อ สวยๆ เป็นรถตู้ก็ได้นะครับคันนี้รถตู้ หรือว่าจะทำเป็นคอกก็ได้ครับเป็นกระบะคาร์โก้ก็ได้ครับ เป็น ฮีโน่ดูโทปี2561นะฮะ ไม่วิ่งน้อยๆนะครับ ดูโทนะครับดูโทยูโร3นะครับข้างในสวยกิ๊บเลยนะครับ สวย พลาสติกยังไม่ได้แกะนะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะออกนะครับ สวยกิ๊บเลยนะครับ เดิมๆบางๆครับผม ราคามาคุยกันได้นะครับ ราคามาคุยกันเลย จะเอากระบะตู้หรือจะเอากระบะคาโก้อันนี้ก็มาอยู่ที่ราคาตรงนั้นครับ ถ้าเป็นตู้ก็ขายอยู่690,000ครับคันนี้690,000นะครับ
690,000
ยาว5 เมตร ยาว5 เมตรคันนี้ยาว5 เมตรนะครับ ยางดี6เส้นเลยนะครับ เป็นยางเรเดียนนะครับ ยางเรเดียนบิดโตน6เส้นนะครับ ยางดี6เส้นเลยนะครับ ยางอะไรก็ยังไม่ได้เอามาใช้นะครับคันนี้ ครับผมฮีโน่ดูโทฮีโน่ดูโทครับผม เครื่อง150แรงนะครับ150แรงโบอินเตอร์นะครับคันนี้
โอเคดาวเท่าไหร่นะครับ
ถ้า KD หนุ่ม เมืองหนาว
คนเมืองหนาวครับคนเมืองหนาว
คนเมืองหนาวคนเมืองหนาวคันนี้ถ้า KD ฟรีดาวเลยนะครับ
ฟรีดาว
ฟรีดาวนะครับคันนี้ถ้า KD
โอเคคันนี้ฟรีดาว
ฟรีดาวเลยนะครับ
ต่อไปคันนี้เลยครับ
คันนี้เป็นซีรีส์500 ซีรีส์500ฮีโน่
ซีรีส์5
เครื่อง150แรงโบอินเตอร์นะครับ คันนี้พิมพ์นิยมนะครับ5 เมตร 5นะครับ5 เมตร 5นะครับ5 เมตร 5สวยพร้อมใช้งานนะครับ ราคา คันนี้เอาไปเลยจ้ะ790,000ครับคันนี้790,000สวยๆครับ
คันนี้ใช่คันเดิมไหมเนี่ยหรือว่าคนละคัน
ครับคันเดิมครับ
คันเดิมที่รีวิวไปรอบที่แล้วเนาะ
ใช่ครับ กระบะเหล็กพื้นเหล็กนะครับเหล็กทุกอย่าง
คันนี้ตั้งแต่รอบที่แล้วยังไม่ได้ขาย
ครับผมยังไม่ได้ขายนะ
ครับตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับเป็นรถวิ่งที่ยางก็ได้
ได้ครับได้
ครับแต่ตัวนี้ไม่เสริมข้อให้ไหม
เสริมราคานี้คือใส่คอกให้นะครับ
เสริมข้อให้อีกครับ
ใส่คอกให้นะครับ
เสริมข้อคือพูดง่ายว่าซื้อราคานี้ก็คือใส่คอกเหล็กเหมือนคันนั้นครับในคันที่จอดฝั่งนู้นคือเป็นเสริมคอกให้เลย
ได้คอกด้วย ใช่ครับใช่
ยาวประมาณ5 เมตร
ยาว5 เมตร 5ครับ
5 เมตร 5
5 เมตร 5นะครับคันนี้ยาว5 เมตร 5นะครับ
คันเดิมนะครับตั้งแต่ EP ที่แล้วคันนี้ยังไม่ได้ขายนะครับ
ยังไม่ได้ขายรอ เจ้าของมาเอาครับรอเจ้าของ
นี่ครับคือฝั่งนี้เลย
ครับ
ก็จะเป็นสองคันนี้เนาะที่ตาหมานพูดให้ฟังเมื่อกี้ก็
ใช่ใช่
ส่วนคันนี้ก็จะเป็นรถวิ่งอะไรนะตาหมานครับ
รถนี้ก็วิ่งได้หมดวิ่งไล่วิ่งแล้วก็แถมคันนี้ถ้าได้ตู้ไปก็ได้ก็เรียกว่าลิฟต์ท้ายด้วยคันนี้มีลิฟต์ท้าย พิเศษนะคันนี้คือได้ไปหมดนะฮะ
มีลิฟต์ท้าย
มีลิฟต์ท้ายด้วยนะครับ
ก็คือลิฟต์นี่แถมมาเลยในราค
ราคานี้เลยครับ
านี้เลยจบที่ไหนนะครับ
690,000ครับ
690,000โอ้ 690,000มีลิฟต์ด้วยนะครับดู
มีลิฟต์นะครับเขาเรียกลิฟต์
ลิฟต์ตัวนี้ราคาประมาณถ้าผมจำไม่ผิดก็เกือบ5อยู่เหมือนกัน30,000นี่แหละก็คือเกือบ5แล้วถ้าติดตั้งอะไรด้วยครับ
30,000 ใช่ครับ30,000 กว่าบาท
คือไปลงของก็คือไม่ได้ยก
ไม่ต้องยกครับไม่ต้องยกไม่ต้องยกเรามีลิฟต์ท้ายให้
ครับมีลิฟต์ให้เลย อย่างดีแล้วก็เป็นตู้แห้ง
ตู้แห้งครับตู้แห้ง
ด้วยตู้ทึบด้วย วิ่งพวก อะไรนะของ
ของเซเว่นสบายๆนะครับของเซเว่นของอะไรที่ไม่ต้องยกข้าวสารก็ได้
ส่งร้าน
วิ่งที่กันไม่ให้น้ำเข้านะครับของที่ต้อง
จะเป็นระบบ มีระบบสั่ง control อยู่นี่มีต่อไฟอะไรด้วยเนาะ
ใช่ครับต่อไว้แล้วเรียบร้อยครับ
สวย
สวยครับ
อันนี้ก็ได้ทำสีใหม่แล้วครับ
ไม่ได้ทำงานนี่เดิมจากรถเลยนะครับ จากรถเลยนะครับ
จากรถเลย
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวให้น้องตากล้องถ่ายรอบคันเลยครับสุดท้าย รอบเลย
คนเมืองหนาวคนเมืองหนาว
เราจะจบทีนี้ก่อน เราจะทำสุดท้าย สโลแกนประมาณแล้วกันนะ ครับผมก็สองคันนี้ก็อย่างที่ว่าตาหมาน พาผมพามาดูแล้วก็คือมารีวิวให้ตาหมานเนาะตาหมานก็จะเป็น
ครับ ใช่
คนรับลูกค้าอาสโลแกนตาหมานหน่อย
ก็คือซื้อกินไม่หมดคดบินไม่นานครับ
ครับอันนี้คือสโลแกนที่ร้านเลย
แล้วก็
แล้วก็ตอนนี้นะครับก็
ครับผม
EP ต่อไปจากรีวิวสองคันนี้คนเมืองหนาวจะมีเพจคนเมืองหนาวด้วยนะครับ คือเป็นเพจคนเมืองหนาวรถบรรทุกจะโปรโมทรูป สถานที่
ครับผมสถานที่นี้คือรับรองได้ว่าไม่มีการโกหก
ที่ร้านเต็นท์มังกร ครับ
เกลียดคนโกหกครับเต็นท์มังกรเกลียดคนโกหก
ครับ เต็นท์มังกรก็คือความหมายว่าที่ผมมารีวิวคนเมืองหนาวไม่ได้พูดสักทีแล้วเป็นทางการเลย
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้ก็คือที่ร้านตาหมานตรงนี้ก็คืออยู่กรุงเมืองเลย
ใช่อยู่ในจังตัวจังหวัดเลยนะครับ
จะมาที่ร้านมายังไงตาหมานบอกอธิบายหน่อยครับ
ก็ เห็นศูนย์โตโยต้าเมืองเลยก็คืออยู่
ศูนย์โตโยต้าเมืองเลย
ตรงข้ามกันเลยครับ ติด
ก็จะมีโซนนี้ก็จะมีโตโยต้าเมืองเลย
โตโยต้าเมืองเลย
ฟอร์ด
มีมาสด้าเมืองเลย
ฟอร์ดเอามาด้าเนาะเอามาด้าเนาะ
มาสด้าแล้วก็ฟอร์ดเมืองเลย
อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละกับปั๊มน้ำมันพีทีด้วย
อยู่กับใกล้ๆปั๊มน้ำมันปตท.
ไอ้ปตท ไม่ใช่พีทีครับ
สาขานาอาน ติดแอมเวย์
แอมวี่
ศูนย์คูบูต้าศูนย์มาสด้าศูนย์โตโยต้าศูนย์ฟอร์ด
ครับใครที่จะมา คืออยากจะมาที่นี่เลย ครับผมหรือจะโทรหาตาหมานหรือคนเมืองหนาวสอบถามก็เดี๋ยวจะมีเบอร์ทิ้งท้ายไว้ให้
ใช่ใช่ครับ
ได้
ครับ
ครับผมก็ EP นี้ก็จบเนาะ
ได้
สองคันนี้ใครสนใจ
ได้
สวยๆครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ